สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับ วันนี้ครับทอมมี่จะพาคุณผู้ชมมาทดลองขับครับกับ The New Nissan Navara รวมถึง 3 รุ่นด้วยกันครับ ก็จะมีตัวท็อปสุดเลยนะครับ ก็คือ Pro 4X ตัว VL แล้วก็รวมถึงตัว King's Cab ครับ เรามาจะเปรียบเทียบกันว่าแต่ละรุ่นแตกต่างกันอย่างไร แต่ขอแจ้งให้ทราบก่อนว่าการขับขี่ครั้งนี้จะเป็นเฉพาะแค่ออฟโรดเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ตัว VL รวมถึงตัว Pro 4X จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ แต่ว่าตัว King's Cab จะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดแตกต่างของรุ่นต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างและการขับขี่เป็นอย่างไร และหลังจากพาคุณผู้ชมขับขี่เสร็จนะ เดี๋ยวทอมมี่จะมาสรุปให้คุณผู้ชมฟังว่าข้อดีข้อเสียของกระบะรุ่นนี้มีอะไรบ้างครับ ก็อ่ะเดี๋ยวไปขับกัน
ทางนี้ก็ลองดูอัตราเร่งดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
นะครับ อันนี้คือเหยียบได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือพอประมาณ
โอเค
ลองดูครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างอะไร
นะครับ โอเค อันนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้คือเครื่อง VL นะครับ ตัว VL ตัวท็อปเลยนะครับ
ขวาครับ เดี๋ยวพอขวาเสร็จแล้วเราจะ
อันนี้โอ้โหครับ
ต้องจอดเพื่อจะใส่ในเรื่องของเกียร์ขับเคลื่อนเป็น four low นะครับ
Four low นะครับ
ใช่ใส่เกียร์ว่างก่อน
ครับโหแต่เมื่อกี้สัมผัสได้ครับคือ
นะครับ แล้วกดลงไปครับแล้วก็หมุน
four low โอเคต้อง push เข้าไปเนาะแล้ว
ก็จะมีเสียงเตือนว่าเข้าแล้ว
มันมีสัญลักษณ์เตือนไหมครับว่า four low อยู่ตรง
มีสัญลักษณ์เตือนอยู่ตรงด้านขวาของไมล์นะครับ
อ๋อนี่ครับตรงนี้ครับ โอเคจะเล็กๆนิดนึงแต่เห็นนะครับ
แล้วก็จะมีเสียงเตือนด้วยว่า
โอเค มาเปลี่ยนแล้ว
ระบบได้ทำงานแล้ว
โอเคงั้นนี่ก็คือไหลไปเลยใช่ไหมครับเหยียบได้ไหมขึ้นไปเลย
ใช่ครับ เหยียบได้นิดนึงครับ
โอเค ขึ้นเลยนะครับ ควบคุมพวงมาลัยเอง
ออกซ้ายนิดนึงนะครับโอเคครับพวงมาลัยตรงไปเลยครับ
โอเคครับ โอเคครับ โอ้โห เสียงเหมือนกัน อันนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปเลยครับ
โอ้โห
ในจุดต่อไปก็จะเป็นในตัวของ
โอ้โห
สะพานเหล็กแต่ในตัวของสะพานเหล็กเองเนี่ยเราให้ใช้ความเร็วที่คงที่นะครับแล้วก็ในตัวของล้อด้านขวาเนี่ยห้ามเกินขีดแดง
ครับ ครับผม ล้อด้านขวาห้ามเกินขีดแดงโอเคอันนี้ขึ้นเลยนะครับ
นะครับ ตรงนี้ค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้น
ช้าๆโอเคครับค่อยๆขึ้นนะครับ
ซ้ายลงมานิดนึงโอเคครับ
โอเคครับ
ครับเอาครับ
อุ้ย เหยียบได้ไหม
ครับซ้ายครับ
โอ้โห
เอาครับซ้ายลงมานิดนึงครับซ้ายลงมาครับซ้ายลงมาครับ
ใส่ลงมาโอ้ยโทษครับ
ซ้ายลงมาครับซ้ายลงมาเลยครับ
อ๋อ
ถ้าสูงเกิน
โอ้โห
ครับผม
มันจะคว่ำไหมครับถ้าสูงเกินไป
ใช่ครับโอเคครับ
โอเค โทษครับโทษ
เราก็จะได้เห็นว่ามุมเอียงของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าเอียงได้ค่อนข้างเยอะ
โอ้ โอเค ครับ นี่ลองทีไรก็
นะครับ
โอ้โห <laughs> ตื่นเต้นทุกครั้งเลยครับ
เพราะส่วนใหญ่เราจะสวนพวงมาลัยขวาขึ้นไป
ครับ โอเค
ในตัวของบ่อน้ำเนี่ยความลึกของน้ำเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก60
ครับ
เซน
60 เซนแต่พอลงเข้าไปมันก็จะสูงขึ้นนะใช่ไหมครับ
สูงขึ้นต้องครับเพราะว่าในตัวของกรอบใช่ครับ
นี้ไปช้าๆนะครับ โอเคครับ โอ้โห ไปเลยนะครับ
ครับผม
พอลงไปนี่เหยียบได้ไหมครับ หรือว่า
ได้ครับ ก็คือใช้ความเร็ว
โอเคครับ
คงที่ก็เคยเพิ่มคันเร่งขึ้นไปได้ครับ
โอเคครับ แต่แช่ไม่ได้เนาะ <laughs> ครับ ผมถามหน่อยครับสำหรับตัว VL อะครับ กับเทียบกับตัว
ครับผม
Pro 4X อะครับ ในการขับขี่มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนอะครับ
คือในตัวของการขับขี่
ครับ
ทั้งสองคันที่ผมได้ขับมัน สำหรับตัวผมนะครับก็คือ
ครับผม
ใกล้เคียงกันนะครับคือแทบจะเหมือนกันเลยครับ
อืม
ครับก็คือจะแตกต่างกันคือในตัวของยางมากกว่าที่มันซับแรงได้ดีกว่าอะไรต่างๆครับ
อ่า อ๋อ แต่ขนาดนี้มันคือตัว VL มันประมาณ 18 ใช่ไหมครับ 18 แต่คันนี้เอ้ยตัว VL อะ18 แต่ตัว Pro 4X อะ17 ใช่ไหมครับ แต่มันไม่ได้มีผลมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้คือผมก็ไปเลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้ ตัวนี้จะได้เห็นในเรื่องของในตัวของกล้องหน้าที่สามารถ
อ๋อกล้องอ้าว
มองอุปสรรคที่มันกีดขวางอยู่โดยที่เราไม่ต้องลงไปจากรถ
อืม ครับ อ๋อคืออันนี้มันจะไม่เห็นกลวยนะครับ
นะครับ
ต้องดูจากตรงนี
ใช่ครับ
้
ใช่
โอเคครับอืม
ตรงนี้ลองดูครับว่าในเปรียบเทียบสำหรับตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างลองความเร็วขึ้นไปนิดนึงได้ครับ
ครับ อือหือ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
เติมลงไปเลยครับ
โอเคโอเค
ไม่ต้องยกครับ
อือหืออือหือเอาลุยไปเลยอ่า
ครับ
แต่สัมผัสได้ครับโหต่างกัน
ครับ
เยอะเลยครับ เรียกว่าโดยสิ้นเชิงก็ได้ครับพวงมาลัยนี่เบามากครับ
ลองใช้ คันเร่งขึ้นไปดูครับ
โอเคครับ
ตรงนี้ระวังนะครับโค้งครับ โอเคครับตรงไปนู่นเลยครับ
ครับ
ในจุดนี้ก็จะต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับ
ครับ
ก็คือเนินสูงก็จะค่อนข้างชันนิดนึงตรงนี้จอดก่อนครับเราเปลี่ยนระบบขับ
ขึ้น อืม ครับผม
เราใส่ขับเคลื่อนอยู่แล้วโอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวขวาเข้าไป ตรงนี้ใช้ รอบที่อยู่ประมาณสัก 1,600 ถึง 1,700 อยู่ประมาณนี้ครับใช้รอบที่คงที่นะครับ
โอเค นี่ต้องเปลี่ยนอะไรไหมครับอ๋อเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
โอเคขึ้นเลยนะครับ
ค่อยๆแตะขึ้นไปโอเคครับไม่ต้องยกนะครับ
โอเค ครับประมาณนี้นะครับ
กดขึ้นไปเลยครับกดขึ้นไปเลย
อือหือ
นะครับไปขวานิดนึงครับ
ขวาครับ
ไม่ต้องเร่งเยอะครับคงที่ครับรถเราขึ้นไหวอยู่แล้ว
ครับ โอเคครับ
โอเคครับเพราะถ้าเกิดเราเร่งเยอะเนี่ย
ครับ
ล้อมันก็จะสลิป
อ๋อ
ครับไปขวานิดนึงขวา
และเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าอ๋อขวานิดนึงนะครับ
ครับโอเคครับล้อตรงครับ
โอเคครับผมไม่เห็นลงเลยนะครับ
ครับตรงนี้อย่าปล่อยเบรกนะครับ
โอเคนี่ล้อตรงเลยนะครับ
ใช่ครับลงไปเลยครับดูเจ้าหน้าที่ล้อ
โอเคไม่ปล่อยเบรกนะครับ
ครับ
คือแตะแบบเบาๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆครับครับ
โอ้ โอ้โห โอ้โห
ครับ
โอ้โห
ค่อนข้างชัน
โอ้ชันเลยแหละครับ
ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ผมจะลงไปขวาครับ
โอเคโอ้โห
พอลงไปขวาข้างล่างเนี่ยเราสามารถปลดไปในตัวขับเคลื่อน
สอง
4ไฮได้เลยครับจากทางนู้นครับ
อ่าครับผม อ๋อทางนี้นะครับ
ครับผม
โอเค เปลี่ยนตรงไหนครับ
จากตรงนี้ก็ได้ครับ
โอเคครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับ
ครับใส่เกียร์ว่างแล้วก็
โอเคเราต้อง push แล้วก็ C high
กดลงไปนิดนึง
นี่นะครับ
ก็จะมีเสียงเตือน
แล้วก็ขึ้น โอเคแต่จะไม่มีสัญลักษณ์เขียนว่า C high เอ้ย 4 high โอเคครับ
ใช่ครับ โอเคครับเชิญครับ
โอเคไปทางไหนครับนี่
ตรงเข้าระหว่างไพลอนครับ
อ๋อโอเคครับแหมโห โอ้โหนี่ test หมดเลยครับ
ดูครับ
อืม
ไปตรงเข้าไปแล้วขวาแล้วก็วนเข้าหัวกะโหลกครับ
ครับ โอเคครับผมอือหือ
แล้วก็ข้างหน้าก็จะลงในตัวของหลุมที่เราทำไว้ว่าสำหรับว่า คือรถบางคันเนี่ยลงไปหลุมขนาดนี้อาจจะมีงัดมีจิกอะไรต่างๆใช่ครับ
อืม ครับ อันนี้คือลงได้เลยใช่ไหมครับเอาความเร็วประมาณเท่าไหร่ดีครับ
เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ครับ
ความเพิ่ม
ลงครับกดสวนขึ้นไปได้เลยครับ
โอเคครับ นี่
เร่งขึ้นได้เลยครับ
อือหือ โอ้มันจริง แล้วก็ออกบนนี้ใช่ไหมครับโอเค
วนจอดที่เดิมครับ
โอ้ย เอาจริงไออันแรกอะตื่นเต้นมากครับ
พยายามอย่าเกินขึ้นไป
<laughs> คือด้วยครับ <laughs> โอเค
ดูในตัวของเจ้าหน้าที่แล้วดูในตัวของกล้อง
ได้ครับ อืม
นะครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
เรา
ที่ไหนนะครับ
ทั้ง 7 station ที่เรามาทดสอบเนี่ยจำลองสถานการณ์จริงจากใช้ชีวิตประจำวันทั้งหมดนะครับ
ครับ ใช่ครับผมบอกเลยว่าผมเกรงมากครับ
ใจเย็นพี่ไม่ต้องเกรงครับสบายสบายครับผม สบายสบาย
<laughs> ได้ครับ โอเคนี่คือลองเหยียบเลยเนาะ
ครับผมลองกดได้ครับ
ได้ครับ อืม
ขอมือนะครับ
ครับ แต่ผมรู้สึกว่าตัว Pro 4X เนี่ยมันจะแน่นกว่าตัว VL นะ มันแค่ความรู้สึกของผมส่วนตัวนะ
อืม อ่า
<laughs> นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น
ครับผม
นะครับ
หยุดรถให้จอดสนิทเลยครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็น
ครับผม
four low นะครับ
ครับกดนะครับป้าบแล้วก็ป้าบอย่างนี้นะครับโอเคครับ
ครับ บิดครับ ครับผมพร้อมเปลี่ยนเกียร์ครับ
โอเคอันนี้ก็คือไหลตรงอย่างนี้เลยเนาะครับผม
ใช่ครับไหลตรงจะมีเจ้าหน้าที่บอกลายอยู่นะครับถ้าไม่มั่นใจดูที่มอนิเตอร์ได้ครับ
โอเคครับ ได้ครับ เดี๋ยวพี่ก็ช่วยผมนะครับผม
ได้ครับได้ครับผม
<laughs> โอเคครับอันนี้คือเหยียบไปเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเดินคันเร่งเนียนๆครับ
โอเคครับ
เบาๆครับไม่ต้องรีบครับ
ครับผม
หักขวานิดนึงครับไปทางขวานิดนึงครับ
หักใช่ไหมครับอ๋อหักขวา ได้ครับ
โอเคครับคืนครับ
โอเคครับ โอ้โห
เนินเอียงครับผมสบายสบายครับ
นุ่มนวลมากครับ
ครับ
อ่า อันนี้นะครับเออผมถามหน่อยครับกล้องเนี่ยครับมันจะทำงานต่อเมื่ออะไรอะครับแบบอัตโนมัติอะครับ
ครับผม อ่า ตอนตัวของรุ่นใหม่ของเราเนี่ย
ครับ
เมื่อเข้าเกียร์อยู่ที่ four low
ครับผม
กล้อง Around View จะติด ความเร็วไม่เกิน10กิโลเมตรครับผม
อืมคือจะติดเลยใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับผมนี่ไปเลยนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม ล้อขวาดูจาก
ครับ
เส้นสมมุตินะครับไม่เกินขอบสีแดงนะครับ
ครับ ครับคืออย่างนี้ได้เนาะ
ครับผมไปได้ครับได้ครับ
ตรงเลยใช่ไหมครับ โอเค อ่านี่นะครับ
ค่อยๆหักซ้ายนะครับ
ครับผม
มีเจ้าหน้าที่บอก
อันนี้ต้องเหยียบไหมครับหรือว่า
เดินคันเร่งเนียนๆครับไม่ต้องกดคันเร่งมากครับ
โอเคครับ โอเคครับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คืนซ้ายครับคืนซ้ายครับซ้ายอีกครับ
โอเคครับ
ซ้ายอีกครับซ้ายอีกครับ
อ่า
ครับผมค่อยๆคืนครับค่อยๆคืน
โอเคครับ โอเคครับ
ครับผม
อ่าโอเค
ครับ
นุ่มนวลครับนุ่มนวลอันนี้ก็คืออ้อน้ำนะครับ
หลุมน้ำครับประมาณ60เซนติเมตรครับผม
60
ครับผม
ผมถามหน่อยครับถ้าพอรถเข้าไปอะครับคือน้ำมันจะขึ้นสูงกว่าเดิมอะครับมันจะอยู่ประมาณที่เท่าไรอะครับประมาณ70เปล่าถึงไหม 65
โดยประมาณครับไม่น่าเกิน70ครับผม
ครับ อืมโอเคแต่นี่คือลงเบาๆก่อน
ครับผมค่อยๆลงครับผมเบาๆครับ
ครับ โอเค แต่พอลงเสร็จปุ๊บก็คือเหยียบได้
กดได้ครับ
ได้ครับโอเค
แต่ไม่แนะนำให้ใช้ความเร็วสูงมากครับผม
อาโอเคครับ ครับผม นี่ไหลไปช้าๆแล้วกันนะครับ โห สุดยอดมาก โอเคครับ อันนี้ก็
ครับผม
ไปเลย
ครับผมเดินคันเร่งได้ครับ
ครับ
โอเคนะครับ
แต่ขับมันดีนะครับ สนุกมาก
ครับ
<laughs> แต่ชอบพวงมาลัยนะครับ กับช่วงล่างนี่สัมผัสได้อย่างชัดเจนฮะ โอเค
เป็นเนินเอียงนะครับ
ครับผม โอเค หักเลยอ๋อกล้องก็ออโต้เลย
ครับผมมีกล้องครับผมถ้าเรามองทัศนวิสัยไม่เห็นมีกล้องมาช่วยในการขับขี่ครับ
ครับผม ใช่เพราะตรงนี้มันจะไม่เห็นพวกไพลอนก็ดูจากตรงนี้เอา
ดูจากกล้องได้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น 4 High ดูก็ได้นะครับ
ได้ครับ นะครับเอ็นนี่
ครับผมหยุดสนิทบิด
แล้วก็ ครับผม
ครับผม
โอเค
โอเคครับผม
อ๋อเมื่อกี้ผมเร็วไปใช่ไหม <laughs> ได้อยู่ใช่ไหมครับโอเคครับ
พร้อมครับผม ครับลองเดินคันเร่งได้ครับ
ได้ครับ โอ้โห นี่ นี่ ครับ จริงๆไปเร็วกว่านี้ก็ยังได้ใช่ไหมครับ
ครับ ไปเร็วกว่านี้ก็ได้ครับ
<laughs> ผม save ไว้นิดนึงครับ <laughs> โอเคครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้ไปนี่เลย
ครับเดี๋ยวเราเบาก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อเปลี่ยนเป็น 4 low เพื่อที่จะขึ้นสะพานเหล็กนะครับ
ครับผม ครับ
จอดตรงนี้ก่อนได้ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยน
โอเคครับผม
เกียร์
โอเค
ครับผม
follow ป้าบนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ พร้อมครับเชิญครับ
สัญลักษณ์จะขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะ ข้างใต้ฝั่งขวามือโอเค ปึ๊บ โอเคนี่ก็คือ
ต้องตรง
ครับอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ขึ้นเลยนะครับ
เดินรอบประมาณ 1,500 ถึง 1,700 รอบนะครับไม่ต้องกดคันเร่งกระแทกแรงนะครับ
ครับ
ค่อยๆครับไม่ต้องกระแทกแรงครับ
โอเค อ๋อครับ
หักขวานิดนึงครับหักขวานิดนึงครับพอครับพอ
โอเคครับ โอเคครับ
ครับผม ขาลงเนี่ยเอาเบรกช่วยด้วยนะครับ
ครับคือผมเหยียบไว้เลยก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับผม
โอเค
เอาแต่เบรกได้เลยครับ
โอเคครับกล้องระวังนะครับ <laughs> โอเคครับ ไปอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับอย่างนี้นะครับโอเค
ครับผม
โอเคครับ โอ้โห เหมือน 4D ยังไงไม่รู้พี่ <laughs> โอ้โหหน้าทิ่มแล้วครับเรียบร้อยโอ้โห
เป็นไงบ้างครับผม
มั่นใจโอ้โห สุดยอดมากครับ
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าถ้าคนลองครั้งแรกนี่แบบหัวใจวายครับบอกเลย
<laughs>
แต่ประสบการณ์นะครับแต่ใช้ได้ครับโอ้โหสุดยอดมากคือที่ชอบอะก็คือมันจะมีระบบต่างๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับก่อนไหม
ไม่เป็นไรครับ ครับผมเดี๋ยวกลับลองกลับเป็น 4 High ดูครับ
โอเคครับ
จอดสนิทครับพวงมาลัยบิดตรงครับ
โอเค
โอเคครับผม
นะครับ อ๋อคือพวงมาลัยต้อง
ตรงครับ
ตรงด้วยอ๋อ
จาก 4 High เป็น 4 Low พวงมาลัยตรงเหมือนกันรถอยู่สนิท
ครับ ถึงจะเปลี่ยนได้อะครับ
ดันเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ว่างครับดันไปที่ N แล้วก็บิดเปลี่ยนแต่ถ้าเปลี่ยนจาก
โอเคครับผม
2 เป็น 4 สามารถบิดได้เลยครับ 2 เป็น 4 High สามารถบิดได้เลยความเร็วไม่น่าจะเกิน100กิโลเมตรครับถามว่าเกินกว่านี้ได้ไหมได้แต่ผมปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
อืม ครับ อาครับ
ครับผม
ผมสอบถามนิดนึงครับคือเมื่อกี้ครับตอนที่เราลงอะครับเราสามารถใช้ไอ้ระบบ
ครับ ครับ
Hill Descent ได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับแต่คือเนินสะพานเหล็กของเราอะครับมันสั้นไปครับ
ครับ
การ control มันจับมันจะช้าไปครับผม
อืม อืมโอเคครับโอเคครับ ก็คือแล้วแต่สถานการณ์ว่างั้นก็คือใช้ได้ทั้งคู่โอเคครับ
ใช่ครับผมสถานการณ์ใช่ครับ
โอเค โอ้โห นี่ที่เรียบๆไม่ไปครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
<laughs> โอเคไอตอนลงตรงนี้คือเราเหยียบได้เลยใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับเติมคันเร่งได้ครับ
โอเคครับ
ความเร็วพอประมาณได้ครับ
ได้ครับ พอประมาณนี้คือ ประมาณผมไม่รู้ว่า
ไม่น่าจะเกินในสนามก็ไม่น่าจะเกิน 60 40นะครับผม
โอเคครับอ๋ออย่างนั้นก็ดูได้
ใช่ครับ
เอ้ยอ๋อ ไงครับ รถพังผมไม่ขอไม่รับผิดชอบนะครับ <laughs> รอเล่นครับรอเล่นโอเคมากครับผมถามพี่นิดนึงแล้วกันครับถ้าเทียบกับตัว
ครับ
Pro 4X อะแล้วก็ตัว VL อะในเรื่องแค่การขับขี่หรืออะไรแบบเนี้ยพี่ว่ามันต่างกัน
ครับ
มากน้อยแค่ไหนไหมพี่
ถามว่า Pro 4X กับ VL เนี่ยช่วงล่างเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแค่มีชุดแต่งเข้ามาแค่นั้นเองครับผม
ครับ อืม ก็คือการขับขี่โอเคคือใครอยากได้ที่แบบการออกแบบที่เฟี้ยวหรือว่าแตกต่างก็แนะนำคันนี้อะไรอย่างทำนองนี้ใช่ไหม
เหมือน ใช่ครับผม
อืมโอเคโอเคครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับผมครับครับ เอาพี่ถอยหลังครับ
โอเคครับอันนี้ก็เราจะมาลอง King Cab นะครับแบบเกียร์อัตโนมัติคือจะมีทั้งอัตโนมัติแล้วก็ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดาแล้วแต่ จะชอบเลยนะครับ โอเค ทางเดิมนะครับพี่
ทางเดิมครับ
ครับผม แต่จุดที่แตกต่างนะครับกับรอบนี้คือเราจะไม่ได้ขึ้นอะไรนานาต่างๆนะครับเพราะว่า ไม่ได้มีระบบ
ไม่มีระบบ
ชัดเจน ครับ
4 wheel drive
ถูกต้องครับโอเคอันนี้เหยียบเลยนะครับ
ครับเดินคันเร่งได้ครับ
โอเคครับโอเค อืม ได้ feeling อย่างเหมือนเดิมครับ เมื่อเทียบกับ Pro 4X กับ VL
ลงซ้ายนะครับเบานะครับเบานะครับ
นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มีให้ test 3รุ่นถูกต้องไหมครับ
ครับผม
3ตัวโอเคก็ครบหมดเลยอันนี้ก็สูตรเดิม
ครับเบานะครับ
ครับผม
ถอดรองเท้าเบานะครับ
ครับ อันนี้จะไหลแบบ slow นะครับ slow slow นะครับ แต่คันนี้ก็ยังมีกล้องให้อยู่นะครับคุณผู้ชม ไว้
สามารถกดดูกล้องได้นะครับ
ได้ครับ โอเคนี่ครับจะเป็นอย่างนี้เลย
ครับ
แต่จะไม่ได้อัตโนมัตินะครับจะไม่ได้อัตโนมัติแค่นั้นเอง
ได้ครับ เติมคันเร่งนิดนึงครับ
โอเคครับ
เติมหน่อยเติมอีกครับนิดนึง
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเค เมื่อกี้เพลินกับกล้องมากไปหน่อยครับคุณผู้ชมโทษทีครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวก็ แต่ขับสนุกอะขับสนุกผมชอบ
ครับ ปล่อยนะครับ
โอเค โอเค ขึ้นได้
ครับเหมือนเดิมครับครับผม
นี่ลองเปิดกล้องครับ นี่ครับออโต้ครับ <laughs> พี่เขากดให้ครับ
<laughs> ได้ครับ
ครับผม อันนี้ผมเรียบร้อยครับ
ได้ครับ
โอเค
หักขวาครับ
ครับโอเค
ครับผมหักซ้ายครับ
โอเคครับผม
ครับผม
นี่เหยียบไปเลยนะครับ
ครับผมลองได้ครับ
นะครับนี่จะอยู่ประมาณ40 นะครับคุณผู้ชม
ลอง
นี่ ไหน
เป็นไงครับเทียบระหว่าง
โอ้โห
ตัวขับ4กับตัวขับ2กับกระบะ
โอ้ขับสี่มันกว่าพี่อยู่แล้ว
ขับ4 ไงมันกว่าแล้ว
มันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
<laughs> ใช่
แต่เรื่องระบบช่วงล่าง
ใช่ feeling เหมือนกันคล้ายกันมากครับคล้ายกัน
ใกล้ ไม่ต่างกันเยอะนะครับ
ใช่ครับแต่ถ้าแบบอยาก level up เอาความมันอย่างเงี้ยผมว่าได้ครับ
เดี๋ยววนขวานะครับ
ถ้าความมันก็นั่นแหละครับ Pro หรือว่า VL อันนี้ก็ขึ้นนี่หรือไปนี่ครับอ๋อ
ไม่ขึ้นครับออกวนขวาเหมือนเดิมครับ
นี่ไม่ได้ขึ้นครับนี่ โอเค อันนี้คือตัว King's Cab นะครับ
แคปครับ
ครับผม
เกียร์ออโต้
โอ
7 speed
เคนี่ก็ลงได้สุดเดิมนะครับลงได้เลย
ลงได้ครับลงได้ครับ
โอเคแต่ผมเดี๋ยวแบบ โอ้โหโอ้โห โอเค ถ้าเอา Pro 4 ก็น่าจะมันกว่าครับ <laughs> Pro 4 กับ VL ครับจะมันกว่านะครับ จะมันกว่า โอเคครับโอ้โหเนี่ยครับฝนตกแล้วครับไม่ใช่ครับ โอเคขอบคุณอีกรอบนะคร
ครัับคุณครับ
บ อันนี้เราก็ขับมาทั้งหมด 3 รุ่นแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับ The New Nissan Navara นะก็จะมีทั้ง Pro 4X มีทั้ง VL รวมถึง King's Cab ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติหมดเลยแต่ว่า King's Cab คุณสามารถเลือกเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเกียร์ธรรมดาก็ได้ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแน่นอนว่าเกียร์ธรรมดาก็จะถูกกว่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องการขับขี่ครับคือตัว VL แล้วก็ตัว Pro 4X เป็นรถที่ขับเคลื่อน 4 ล้อแต่ว่าตัว King's Cab ที่ขับไปอ่ะเป็นรถขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะการขับขี่แน่นอนก็จะแตกต่างกันอยู่ใน ระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าตัว Pro 4X แล้วก็ตัว VL ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับก็จะลุยตามสถานที่ออฟโรดต่างๆได้ดีทีเดียวขอย้ำว่าดีจริงๆครับเพราะว่าการเข้าโค้งเนี่ยที่ผมลองขับเนี่ยโหบอกเลยว่าหัวใจเนี่ยตึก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 อยู่บางจังหวะเลยอันนี้ถือว่าโอเคมั่นใจได้นะฮะแต่ว่าตัวขับเคลื่อน2ล้อเช่น King's Cab ไม่สามารถลุยแบบนั้นได้นะครับอย่าไปลองนะฮะมันจะอันตรายนะครับ Feeling การขับ พวงมาลัยสัมผัสได้ชัดเจนเลยว่าเบาและกระชับและคุณสามารถควบคุมได้ดีคือมันไม่สั่นอะตอนที่ผมลุยสถานีต่างๆอะมันจะแบบไม่สั่นอะแล้วผมรู้สึกผมแค่เนี่ยถือจับอย่างเงี้ยสบายๆเหมือนรถเก๋งเลยเอาจริงๆอะอาจจะเปรียบเทียบอาจจะดูแบบเวอร์ไปหน่อยนะแต่คือ feel มันจะประมาณนั้นจริงๆส่วนช่วงล่างนะผมรู้สึกว่ามั่นใจมากคือตอนที่ผมลุยแบบบนที่ถนนที่เป็นก้อนหินน่ะและก้อนหินขอบอกก่อนนะว่าไม่ใช่แบบก้อนหินเล็กๆเลยนะก้อนหินบางอันนี่แบบ แบบอย่างเงี้ยมั้ง ก็แบบลุยได้ผมไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ย เรียกว่าไงรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยหรืออะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าโอเคอยู่พอสมควรเลยความเร็วที่ใช้อยู่นะครับไม่แน่ใจว่าตอนที่ขับบอกไปหรือเปล่าก็อยู่ประมาณ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่ง ทาง instructor เขาก็บอกว่าขับได้ประมาณ60ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยก็ประมาณนี้แหละครับอย่าขับเกินนะเพื่อความ safe ของคุณผู้ชมด้วยนะฮะการเข้าโค้งผมรู้สึกว่าเสถียรดีใช้ได้เกาะแต่นี่คือเฉพาะออฟโรดนะเดี๋ยวต้องลองในเมืองอีกทีซึ่งการลองในเมืองผมคิดว่านะครับทางนิสสันน่าจะมีให้ทดสอบประมาณช่วงมกราคมนะครับก็เดี๋ยวว่ากันไปแล้วกันในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ เรื่องเบาะครับ จริงๆนะเวลาผมนั่งขับรถ test ต่างๆนานาต่างๆอ่ะคือมันไม่ต้องคิดหรอกเฮ้ยเบาะมันเป็นยังไงคือมันจะรู้สึกได้ตรงๆเลยว่าดีหรือไม่ดี คือผมไม่เคยนึกถึงเรื่องเบาะเลยตอนขับอ่ะเพราะว่าอันเนี้ย รู้สึกว่าโอเคเลยนิ่มสะดวกสบายนะครับเรื่องเบาะนะถึงแม้จะเป็นรถแบบกระบะก็ตามนะแต่เอาจริงๆขอย้ำก่อนว่าอันเนี้ยเป็นการขับสั้นๆเนาะถ้าขับระยะยาวอาจจะมีอาการเมื่อยก็อันนี้คือเป็นการคาดการณ์ไว้ก่อนนะเผื่อไว้นะฮะนี่แค่บอกเชิงไว้ก่อนว่าขับอยู่ประมาณ คือนี่นั่งมาประมาณรอบหนึ่งก็ประมาณ10นาทีได้โดยประมาณนะก็นั่นแหละขับมา3รอบ3รุ่นก็30นาทียังไม่รู้สึกอะไรนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ถือว่ากว้างผมไม่รู้สึกว่ามันจะมีมุมไหนที่มันแคบเลยนะแต่เนี่ยคือเดี๋ยวต้องรอเรื่องการเข้าโค้งแบบหนักๆอีกทีแต่ตอนเนี้ยคือเข้าโค้งแบบ ประมาณ60องศาได้โดยประมาณก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลย การเก็บเสียงคือต้องแจ้งให้ทราบเช่นกันว่าคือมันเป็นการขับระยะสั้นๆผมขับอยู่ไม่เกินประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะมันเลย test อะไรยังไม่ได้มาก ขนาดนั้นแต่เอาแค่แบบ feeling เบื้องต้นอ่ะถือว่าโอเคเพราะว่าเก็บเสียงได้ดีเพราะว่ากระจกด้านหน้านะครับทั้งสองฝั่งด้านหน้านะเขาเป็น acoustic glass ครับก็คือมันก็จะเก็บเสียงได้ดีกว่าเดิมนะส่วนกล้องที่เป็น360องศาจะทำงานได้โดยอัตโนมัติเมื่อคุณปรับโหมดการขับขี่ให้เป็น 4 low นะฮะก็คือต้องเป็นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับและความเร็วไม่เกิน10กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือกล้องจะทำงานโดยอัตโนมัติไม่ว่าสถานการณ์ใดๆก็ตามนะครับและที่สำคัญคือมันจะแช่อยู่ตลอดมันไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยขับไป10กิโลสัก10กิโลเมตรต่อชั่วโมงขออภัยนะครับและประมาณอีก10วิถัดไปวุบจอดับไม่ใช่นะครับอันนี้คือจะอยู่ตลอดเวลาเลยแต่ถ้าคุณเหยียบเกิน10กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ มันจะเปลี่ยนจอนะครับคือดับเอาง่ายๆนะครับอันเนี้ยมันเปิดอัตโนมัติเพราะว่ารู้แน่ๆว่าเราขับอยู่ในโหมดหรือว่าในสถานที่แบบออฟโรดนะครับ ก็เป็นเรื่องนี้ ส่วนถ้าจะเปรียบเทียบในเรื่องของตัว VL แล้วก็ตัว Pro 4X นะ คือเอาจริงๆ คนก็อาจจะสงสัยกันว่าเอ้ย อันไหนเป็นตัวท็อป อันไหนเป็นตัวรอง คือเอาจริงๆ ราคาแพงสุดคือตัว Pro 4X ราคาจะอยู่ที่ 1,149,000 บาทนะ VL ก็จะลงมาหน่อยนะฮะ จุดที่แตกต่างของ 2 รุ่นนี้เลยนะ ที่สังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือในเรื่องของล้อครับ คือตัว VL อ่ะมันจะเป็นขนาด 18 นิ้ว แต่ว่าตัว Pro 4X อ่ะจะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับอ่ะก็เนี่ยตรงเนี้ยคือตัว VL ครับ ให้ดูเลยเนี่ยคือล้อจะเป็นแบบนี้เลยนะ จะเป็นขนาด 18 นิ้วนะ คือ เหตุผลที่เขาแจ้งมาว่าทำไมถึงเป็น 18 นิ้วนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยคือมันจะดูแบบ จะลุยน้อยกว่าตัว Pro 4X หรือว่าตัว Pro 2X ก็ตามนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์หลักๆ เลยที่ล้อเขาจะเป็น 18 นิ้วแบบนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นล้อขนาด 17 นิ้วของใส่ที่ใส่ในตัว Pro 4X หรือว่าตัว Pro 2X ก็ตามนะครับ เหตุผลที่เป็น 17 นิ้วอ่ะมันจะดูดุกว่าครับ คือมันจะได้แบบ feel แบบลุยมากกว่า 18 นิ้ว อันนี้คือที่ทางนิสสันเขาแจ้งมาเลยนะครับ อันนั้นคือเหตุผลหลักๆเลย แล้วก็ล้อของตัว Pro 4X หรือว่าตัว Pro 2X จะเป็นแบบ all terrain นะครับ คือสามารถลุยได้ทุกสถานการณ์เลยครับ หรือทุกที่เอาง่ายๆครับ แต่ไม่ได้แปลว่ารุ่นอื่นๆ ไม่สามารถลุยได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือให้เข้าใจง่ายๆ คือมันสามารถ ลุยได้ดีกว่าถ้าจะเรียกนะ ถ้าจะเรียก นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ ผมลองหมดละก็ลุยได้นะครับ ตัวไม่ว่าจะเป็น Pro 4X VL Kings Cab ก็ลุยได้มากน้อยว่ากันไปนะฮะ จุดที่แตกต่างหลักๆ เลยระหว่างตัว Pro 4X เมื่อเทียบกับรุ่น Nissan Navara อื่นๆ คือดีไซน์เลยหลักๆ เลยคือทั้งภายนอกและภายในจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ราคาครับของตัว Pro 4X ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของราคานะครับ จะอยู่ที่ 1,149,000 บาท แล้วตัวต่ำสุดณตอนนี้นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ 599,000 บาท เหตุผลที่ทอมมี่แจ้งว่าราคาณตอนนี้ราคาต่ำณตอนนี้ก็เพราะว่าตัว Single Cab เขายังไม่ได้เปิดเผยออกมา แต่ว่ามีแน่นอนครับ ราคาก็จะเบาลงไปกว่านี้อีก ซึ่งเอาจริงๆนะทอมมี่คาดการไว้แล้วกันว่า Single Cab คงมาก่อนงาน Motor Expo นิดนึง หรือว่ามาในงาน Motor Expo เลยก็ว่าได้ครับ คุณผู้ชมก็ลองเช็คดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นทางนิสสันก็ยังไม่ได้แจ้งเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าอยากได้สีขาวคุณผู้ชมต้องเพิ่มเงินนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เช่นกันนิสสันก็ยังไม่ได้แจ้งมานะฮะ ก็รายละเอียดเกี่ยวกับตัว Nissan Navara ตัว Pro 4X หรือว่าตัว VL นะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ ตอนที่ทอมมี่รีวิวไว้ตอนเปิดตัวได้นะครับ เดี๋ยวทอมมี่จะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามผมนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ